สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้าเจนจะพาเย็บรังดุมด้วยมือกันนะคะ วัดจากริมผ้าเข้ามา2เซนติเมตรนะคะ เสื้อของเรานี้จะเย็บรังดุมฝั่งด้านขวามือของเสื้อนะคะ ก็คือจะเย็บรังดุมขวาทับซ้ายค่ะ ก็คือด้านขวามือนะคะ ส่วนกระดุมเสื้อนี้รัศมีของกระดุมเสื้อก็คือ1เซนกับอีก2มิลค่ะ หรือ12มิลนะคะ ทีนี้เราก็จะตัดช่องรังดุมนี้ให้กว้าง12มิลนะคะ ก็คือเท่ากับรัศมีของกระดุมค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะลองสอดกระดุมดูนะคะร้อยด้ายใส่เข็มและก็ขมวดตรงปลายเป็นปมนะคะ เราจะใช้ด้ายเป็นเส้นคู่เลยนะคะ ลักษณะสาบเสื้อของเราจะเป็น2ชิ้นเป็น2ชั้นนะคะ เข็มแรกนี้ก็จะแทงเข้าไปตรงกึ่งกลางเลยค่ะ เพื่อที่ว่าจะเก็บปมด้ายไว้กึ่งกลางนะคะ ก็คือซ่อนปมด้ายค่ะ แล้วถัดไปจึงจะแทงลงข้างล่างนะคะ ก็จะตวัดด้ายดูตามมือป้าเจนนะคะ ตวัดด้ายแล้วก็จะแทงเข็มขึ้นไปอีกค่ะ จะให้ห่างริมเข้าไปประมาณ3มิลนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เราก็จะดึงให้ตึงพอประมาณค่ะ แล้วก็จะตวัดแล้วก็จะปักเข็มขึ้นไปอีก ก็คือจะให้ห่างกันช่องไฟ1มิลค่ะ ก็คือเราจะแทงเข็มจากริมขึ้นไปก็คือ3มิลสม่ำเสมอนะคะ ก็จะให้ช่องไฟห่างกัน1มิลค่ะ ก็จะไม่ได้เย็บชิดมากมายนะคะ ก็คือจะเย็บกันเพื่อที่จะไม่ให้ริมผ้าของเราลุ่ยเวลาเราใส่สวมใส่แล้วก็เวลาเราใส่กระดุมค่ะ นี่ค่ะ เทคนิคของป้าเจนก็คือจะแทงเข็มถัดไปให้สูงกว่าเข็มแรกนิดนึงนะคะ เวลาเราดึงด้ายลงมาตึงเล็กน้อย ก็จะหดเข้ามาอีกค่ะ นี่ค่ะ พอเราดึงผ้าจะหดมานะคะ ก็จะได้ไม่ถึง3มิลนะคะ เข็มถัดไปเราก็จะแทงให้สูงขึ้นกว่ากันค่ะ พอเราดึงลงมาเราก็จะได้ขนาดเท่ากันนะคะ อันนี้ป้าเจนจะเย็บงานจริงเลยนะคะ ไม่ได้ลองถักรังดุมใส่ผ้าชิ้นอื่นนะคะ ผ้าก็อาจจะลายไปนิดนึง แต่ว่าผู้ชมสามารถที่จะซูมดูได้นะคะ ซูมภาพดูใกล้ๆได้เลยค่ะ พอเราเย็บเสร็จมาชนกันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเก็บด้ายของเรานะคะ นี่ค่ะด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเราก็จะปักเข็มเข้าไปนะคะ แล้วก็จะพันด้าย 2-3 ครั้ง แล้วก็จะดึงให้ตึงๆค่ะ แล้วเราก็จะสอดเข็มของเราเข้าไปกึ่งกลางผ้านะคะ แล้วก็จะปักลงด้านล่างค่ะ เพื่อที่ว่าจะเก็บปลายด้ายของเรานะคะ ค่ะก็จะได้รังดุมเรียบร้อยแล้วนะคะ เย็บแบบง่ายๆเลยค่ะ ก็จะเย็บห่างเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่ว่าจะกันริมผ้าลุ่ยค่ะ นี่ค่ะรังดุมเราจะห่างริมเข้าไป2เซนติเมตรนะคะ ต่อไปก็จะเย็บกระดุมค่ะ กระดุมนี้ก็จะห่างริมเข้าไป2เซนเช่นกันค่ะ ขีดมาร์กไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะจับริมผ้าด้านบนนะคะ ด้านริมคอเสื้อของเราด้านบนให้เสมอกันค่ะ ทีนี้เราก็จะใช้เข็มแทงเข้าไปนะคะ เข็มของเราก็ขมวดปมไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ จะแทงเข็มจากด้านล่างขึ้นมาให้ตรงกึ่งกลางนะคะ นี่ค่ะ กระดุมของเราจะติดตรงกึ่งกลางของช่องรังดุมนะคะ หรือว่าเราจะใช้วิธีทาบวัดแล้วก็ทำมาร์กไว้ก่อนก็ได้ค่ะ แต่นี้ป้าเจนจะปักเข็มขึ้นไปเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะจับกระดุมให้แน่นๆนะคะ พอเราสอดกระดุมเข้าไปในเข็มแล้วเราจะจับกระดุมของเราให้แน่นๆค่ะ แล้วก็จะแทงด้ายขึ้นลงนะคะ แทงเข็มขึ้นลงนะคะ ในลักษณะไขว้ค่ะ ก็จะปักเข็มขึ้นลงขึ้นลงประมาณ 3-4 ครั้งนะคะ กดกระดุมของเราให้แน่นๆค่ะ นี่ค่ะ 2 รูแรกเราก็เย็บ ไป 3-4 รอบแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไขว้อีก2รูหลังค่ะ นี่ค่ะ ด้ายก็จะเป็นลักษณะไขว้กันนะคะ แทงขึ้นลงประมาณ 3-4 ครั้งค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้กระดุมของเราก็แน่นแล้วนะคะ ทีนี้ป้าเจนก็จะแทงเข็มลงไปนี่ค่ะ แทงเข็มลงไปใต้กระดุมนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะพันด้ายรอบกระดุมของเราค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะพันด้ายรอบ3รอบนะคะ นี่ค่ะ ดูตามมือป้าเจนไปเลยนะคะ ถ้าเห็นไม่ชัดก็ซูมดูได้เลยค่ะ พัน3รอบนะคะ ทีนี้เราก็จะแทงเข็มของเรากลับลงไปด้านใต้ด้านล่างนะคะ แล้วก็จะขมวดปมประมาณ2ครั้ง3ครั้งค่ะ นี่ค่ะ ม้วน3ครั้งแล้วก็ แทงเข็มอีกรอบนึงนะคะ ก็คือจะให้ด้ายของเราแน่นๆไว้ค่ะ เวลาเรานำไปซักเครื่องหรือซักมืออย่างนี้ก็จะได้ไม่หลุดกระดุมเราจะได้ไม่หลุดง่ายนะคะ เราก็จะได้กระดุมกับรังดุมเรียบร้อยแล้วค่ะ ป้าเจนจะเย็บให้ดู อันเดียวนะคะ เพราะว่ากระดุมของเราเจาะตั้ง5รูเลยค่ะ ตัดช่องกว้างเท่ากับรัศมีของกระดุมนะคะ ก็คือ 12 มิลค่ะ เย็บห่างกัน 10 เซนติเมตรนะคะ ก็คือเราจะวัดจากกึ่งกลางช่องรังดุมของเราช่องแรก แล้วเราก็จะวัดถัดๆมา 10 เซนให้ห่างกัน 10 เซนค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะห่างจากริมเข้าไป 2 เซนติเมตรนะคะ นี่ป้าเจนก็เย็บไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ครบทั้ง5รังดุมแล้วนะคะ กระดุมก็ติดไว้แล้วนะคะ 5 เมตรเรียบร้อยแล้วค่ะ ป้าเจนก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจป้าเจนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ